ได้ปะ
นี่ไงเพื่อน
อะไรเพื่อน
เพื่อนเขาบอกอยาก มาใคร
ฮะ อะไรวะ
คนนั้นเขาถามว่ามาใคร
เย็ดขับแซดโฟเย็ดไว้ก่อนเลยโห
หืม
เสียงคุ้นจัง
นะครับ
แซดโฟล้อแม็ก
มากับ
เปล่าเขาเคยกระทืบกูคนเนี้ย
หืม
อะไรคุณกล่าวหาเพื่อนผมว่ากระทืบคุณเหรอ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าพี่ผู้หญิงคนเนี้ยเขากระทืบหนูเมื่อกี้
อะไรนะ เมื่อกี้หูไม่ค่อยได้ยินเลยหูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะครับ
เขาบอกว่านายอ่ะเคยกระทืบเขา
ไปเที่ยวตอนไหนครับ
อืม เสียงคนคุ้นๆเฉยๆค่ะอาจจะผิดคนก็ได้
ไหนลงมาคุยกันหน่อยครับลงมาคุยกันหน่อยได้ไหมอยากขอดูหน้าดู
ไม่
ตาหน่อย
ไม่ลงได้ไหมคะ
อยากเห็นหน้าไงครับ หน้าไม่ค่อยชัดอะมองในรถอะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ใช่เหรอคะชื่อแง่งหรือไทยค่ะ
อ๋อ แล้วอีกคนหนึ่งอะครับ
เฮ้ยเพื่อนแกชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
บอกเขาไป
ชื่อแมรี่เจนครับ
<coughs>
คืออะไรคืออะไร
นี่คืออะไรครับสงสัยหูไม่ค่อยดีข้างล่างได้ยินเสียงพี่ปะน้อง <laughs> เมื่อกี้
อ๋อ
พอดีพี่กินข้าวอยู่อ่ะพี่ก็ได้ยินอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
พี่ก็เลยตอบไป
ฮะฮัลโหลนายเสื้อสีฟ้าขึ้นมาเร็ว
คืออะไรครับคืออะไรคืออะไร
เอาเปล่าเปล่าครับพอดีช่วงนี้หูไม่ค่อยดีเลยต้องถามว่าข้างล่างได้ยินเสียงพี่ปะ
ไปไหนอะ พี่
ๆเออขึ้นมาก่อนเถอะนา
น้อง ทำไมเหรอครับ
ฮัลโหลนายขึ้นมา
ไปไหนดับ
เขาจะพาไปไหนเนี่ย
ดับจะไปไหน
ไม่
ดับพี่คนนี้เขารวยนะเขามีตังค์หลายล้านอ่ะเขาซื้อรถใหม่ได้เลย
ผมก็มีตังค์หลายล้าน
เขามีปากหลามด้วยนะ
ไม่ หาร้านค้าหาปั๊มน้ำมันอยู่ครับไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะพาไปหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
อะไรเพื่อน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอ้าแล้วเขากลับยังไงอะถ้าเพื่อนผมไปอะ
อ่ะก็ฝากแป๊บนึงได้ไหมคะ
เพื่อนคน
ไม่
เดี๋ยวกลับมารับ
อย่าเลยเพื่อนเขาไม่อยากอันนี้แล้วไม่เขาไม่รู้จักกูเพื่อน
คืออะไรครับคืออะไร
คืออะไรคืออะไร
คืออะไรเนี่ย
เขาไม่รู้จักกูเพื่อนจะไปฝากกับเขาได้ไง
ตัดพ้อทำไมเนี่ย
ไม่ได้ตัดพ้อครับ
ไม่รู้จักอะไรครับ ไม่รู้จักอะไร ใครผมบอกยังว่าไม่รู้จักคุณอะผมบอกหรือยังผมก็ยังไม่ได้ตอบนะ
อันนี้คือยังไงกันเหรอคะรู้จักอะไรกันเหรอไปรู้จักกันตอนไหนเนี่ย คือรู้จักกันเหรอคะ
ผมก็ ผมยังไม่ได้ตอบนะว่าไม่รู้จักอะคุณคิดไปเองหรือเปล่า
คุณรู้จักเพื่อนเราเหรอคะเพื่อนเราชื่อแมรี่เจน
อะไรครับ
รู้จักเหรอคะ
ถามเขาดูสิครับถามผมทำไมล่ะเพื่อนคุณอะ
ไอ้เพื่อน
มึงรู้จักเขาเหรอเพื่อน
กูเคยมาตามหาคนคนนึงเล่าแต่เขาบอกเขาไม่รู้จักกูไง
อ๋อใช่เหรอ
ตามหาใครครับตามหาใคร
ใช่
มาหาใคร
ก็มาตามหาคนที่ เคยแบบเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆอย่างไง แต่เขาจำไม่ได้อะ
ชื่ออะไร
เขาจำกูไม่ได้เพื่อนกูมาหาเขาแล้วตอนนั้นอะ
อันนี้คือเขาคุยกันสองคนอยู่เนี่ย
ไม่รู้เนี่ยฟังเขา
อ่ะ
เออน้องพาพี่ไปเติมน้ำมันก่อนขับเลย
พูดอยู่ตามหาใครครับ
พี่จะไปเติมน้ำมันน้ำมันรถจะหมด
เพื่อน
ตามหาใครครับตามหาใคร
เออมาตามหาใครเพื่อนบอกเขาไปดิ
ชื่ออะไรครับตามหาคน ตามหาครับชื่ออะไร เอ้าคืออะไรครับ
ฮะ เพราะว่าเพื่อนเราอ่ะมีไม้แล้วนะคะที่นู่นอ่ะ
กูอย่าไปบอกเขาเลยเขาไม่อยากรู้หรอกเพื่อน
ใช่เหรอครับมีไม้แล้วเหรอ
ที่นู่นมีไม้แล้วที่นี่มีใจไหมมีใจอ่ะ
ไม่มีหัวใจแล้วจะอยู่ยังไงล่ะคะ
มีไม้แล้วเหรอ
ใช่ครับผม
โห
ถามแปลก
ก็ต้องมีหัวใจอยู่แล้วหัวใจผมก็รัก
ใช่ค่ะเพื่อนเพื่อนฝากถามว่าเก่งไหมคะที่เขามีไม้แล้วอ่ะ
แล้วที่เนี่ยครับมีไม้ไหม
ยังไม่มีปัญญาขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวก็มีละ
ที่นี่ไม่ได้มาครับมาดูเพื่อนเฉยๆครับ
แล้วทำไมไม่มาครับ
เมื่อก่อนเห็นชอบพูดพี่ชอบพูดว่ามาหาไอ้ต๊อปมาหาไอ้ต๊อปอ่ะ
อ๋อ อ๋อคนนี้คือไอ้ต๊อปเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอเพื่อน
คนนี้ชื่อว่าเจสคนนี้ว่าชื่อว่าเจ
คุณชื่อ คุณคือไอ้ต๊อปเหรอคะ
ส
เขาจำกูไม่ได้แล้วเพื่อนเขาบอกว่าเขาเป็นคนละคนกัน
คนนี้เขาชื่อเจสคนนี้เขาชื่อเจส
ผมไปบอกคุณตอนไหน
ก็คุณฝากพี่เรามาบอกไงครับตอนนั้นน่ะ
ผมยังไม่ได้คุยอะไรกับพี่คุณเลยนะ
ใช่เหรอ แล้วที่กาลาดกลางวันนั้นเขาว่าไงนะเพื่อน
ใช่ ผมยังไม่ได้คุยอะไรกับพี่คุณเลย มีแต่เพื่อนมีแต่พี่คุณอ่ะมาล้อหลอกเพื่อนผมแค่นั้นเอง
เขาอะจำกูไม่ได้แล้วเพื่อน เขาบอกว่าเขาอะคือคนละคนตลอด
ที่นู่นมีไม้แล้วทำไมครับแล้วมันแล้ว ยังไงครับคือ
มันไม่ยังไงคะเพื่อนเราพูดเราไม่ได้พูดอะไรนี่
ไม่ผมถามเพื่อนคุณครับ เขาทำไมอ่ะเขา
โดนไปดิโดนไปดิ
อ๋อ
ทำไมครับ เขามีไม้แล้วยังไงต่อครับ
เออก็หมายถึงมีไม้ไงมีไม้เฉยๆค่ะมีไม้เฉย
อืม
ๆเหมือนแบบเพื่อนจะเคยพูดว่าถ้ามีไม้แล้วเดี๋ยวจะ มาอวดคนแรกเลยหรือเปล่า แต่คนที่อยากอวดไม่น่าอยู่ละ
อวดเหรอ ใครอะครับคนที่คุณอยากอวดใครคุณก็พูดชื่อมาสิ
เขาหายไปแล้วครับเขาไม่อยู่แล้ว
เขาหายไปไหนครับ
เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ
เขาหายไปไหนเขาหายไปไหน
อืม
เราก็ไม่รู้เราเคยมาตามหาเขา
เพียงให้รู้ว่าเธออยู่
ไม่เขาหายไปกับ
แล้ว
ตรงนั
ลมหนาวใช่เพื่อน
้นที่ไม่มีฉัน
ใช่เพื่อนใช่ คือทุกครั้งที่แบบมาตามหาเขาเขาก็จะ ไม่อยู่เขาก็จะไม่รู้อ่ะเขาหายไปอ่ะเพื่อนกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชีวิตเธอเป็นไง คิดถึงกันบ้างไหม
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆ
อ๋อ คิดถึงเขาเหรอครับ
เธออยู่ปิ่นเกล้าเคยพูด
เห็นพูด
ใครจะไปคิดถึงคนแบบนั้นนะครับ
สวัสดีไม่ใช่นี่ฮาว
ไม่ก็เห็นพูดถึงบ่อยไง
ปิ่นเกล้าคืออะไรคะ
คนนั้นคนนั้นคนนั้นผมก็เลยถาม
ไม่ไม่อันนี้เราไม่ได้พูดเลยครับเพื่อนเราพูดแล้วเราก็อยู่เฉยๆครับเนี่ย
เห็นคุณบอก
อ๋อคือไม่คิดถึงเหรอ
มันคงไม่ถึงหรอกครับ
คิดถึงแหละใช่ไหมล่ะแต่ว่า เขาไม่ได้ยิน
หิวโจ๊กว่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับเขาอาจจะไม่ได้ยินครับ
เออแล้วคุณจะ
มัน
ตอบทำไมว่าไม่ได้คิดถึง
เอออันนี้คุยกันเรื่องอะไรเหรอคะ
เธออยู่ที่ปิ่นเกล้าฉันนั่งรอคนไม่มีใจแค่อยากชวนเธอออกไปกินข้าวเธอด่าฉันว่าไอ้ควาย
เพลงอะไรค่ะ
เธอไล่ให้ฉันไปตายเธอบอกว่าเราไม่ควรจะเจอ
ที่นู่นมีไม้เหรอครับอ๋อ
ครับผมมีไม้ครับกำลังจะมีปืนละ
เดี๋ยวผม โห
ผมมันก็มีไม้
โหดจังอะ โหดจังนะครับ
สามหน้า ดู
ครับไม้สามหน้าเป็นยังไง อุ้ยด
ปง
ไม้หน้าสามหรือเปล่าเพื่อน
าบ
ไม้สามหน้าไม่น่ามีนะ
ก็น้องกูบอกว่าไม้สามหน้ามึงก็จะเถียงน้องกูทำไมอะ
พร้อมหัวใจที่พังแล้วมันเหนื่อยมันล้ามาแทบทั้งวันก็แค่อยากเจอเจดสักแป๊บแต่เจดก็บอก
เอ้า
ฮะ
ไม่เอาแล้ว
แล้วเพื่อนมีอาวุธอะไรแล้ววะเพื่อนที่เนี่ยขอดูหน่อยดิ
ไม่มีเพื่อน
ใช่หรอได้ข่าวมีคนบอกว่ามีอาวุธแล้ว
ใช่ใช่ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคไม่มี
โซลีเป็นที่เศร้ารอเธอตั้งนานแต่เธอไม่
มีวุธ ใช่เหรอมีวุธแล้วเหรอครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
มาเธอบอกไม่อยากเจอขี้เหล้า
ไม่มีค่ะไม่มี
บ้า
แต่เขามาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วครับยกเว้นเราอ่ะ
มีดิ ทำไมไม่มาทำไมคุณไม่มาด้วยอ่ะ มีเหตุผลไหมครับ
ไม่อยากมาครับ
มีเหตุผลไหมครับขอเหตุผลหน่อย เพื่อนมาเพื่อ
หนีครับหนี
เพื่อนเขามากันหมดอ่ะแล้วเหลือคุณคนเดียวคุณคิดว่าเพื่อนเขาจะรู้สึกไงถูกปะล่ะถ้าขาดคุณไปคนหนึ่งอ่ะ ถูกปะล่ะอยู่ด้วยกันมาตั้งนานถูกไหมอ่ะ
เป็นไงพี่ท่าประจำ
คุณลองนึกให้ดีครับถ้า
หล่อปะ
ไม่
คุณคิดแบบว่า ดีๆอ่ะคุณลองคิดดีๆนะ ผมเนี่ย
ไม่ใช่ครับเราไม่ค่อยว่างครับ
อืม
เราต้องอยู่ที่นู่นไงครับ
แต่เพื่อนมานี่หมดนะ คุณไม่คิดถึงเพื่อนคุณเหรอ
คิดถึงครับเดี๋ยวก็ค่อยแวะมาหาเพื่อนๆได้ครับ
ฉันนั่งรอคนไม่มีใจแค่อยากชวนเธอออกไปกินข้าว
คนมันไม่มีใจใช่ป่ะน้องใช่ป่ะ
ฮะ
มึงหาอะไร
ไม่รู้
แต่กูก็เรียกไอ้นั่นมาให้ซะหรอก เรียกให้ไหม
ติดแฟนหรือเปล่าไม่
รักไว้ใส่
ไม่ ครับ
ที่คุณไม่มาเนี่ยคุณติดแฟนหรือเปล่า
โอ้
เออ มีแฟนหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เราไม่ใช่คุณนะครับอันนี้
หมาตี้หล่ากี้หล่ามากูตี้ยามากาปาดีกว่าปาดีกว่าปาดี
โอ้ย ทำไมอะคุณ
ผมไม่มีแฟนนะ
ผมสีแดงมีแฟนเหรอคะ
กว่า
ผมไม่มีแฟนนะ
อุ้ยแล้วมึงมีแฟนหรือเปล่าเพื่อน
แต่คุณก็ไม่เคยมีเราเหมือนกันนะ
อุ้ย คืออะไรคะมีเราเมื่อกี้ยังบอกไม่รู้จักกันอยู่เลยคืออะไรคะ
ไม่กูอ่ะไม่กูไม่เคย
ผมไม่เคยมี
คือ
ลืมคนที่แบบผ่านเรื่องด้วยกันมาทุกอย่างหรอกมึงแต่เขาอะจำกูไม่ได้แค่นั้นเอง
อุ้ย
ผมตอบหรือยังว่าจำไม่ได้ผมก็ยังไม่ได้ตอบนะคุณคิดไปเองหรือเปล่า
โอ้โห เออเขายังไม่ได้ตอบเลย
เจ็บปวดที่คิดไปไกลเจ็บใจที่คิดไปเองโอ้
คุณได้ยินแต่ปากคนอื่นนะแต่คุณยังไม่เคยได้ยินจากปากผมเลยคุณก็คิดว่าผม
หวัดเจี๊ยบ
จำคุณไม่ได้แล้วเหรอถูกปะล่ะ
เออเพื่อนทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะ
เขาไม่เคยบอกไงเพื่อน
เออทำไมคุณไม่บอกอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ผมไม่เคยบอกไงแล้วคุณจะมาตัดสินใจว่าผมจำคุณไม่ได้ได้ไง
เห็นไหม
แล้วแต่ละครั้งที่เรามาทำไมคุณชอบเมินนะคะคุณทำเป็นไม่รู้จักกันอะ
เพื่อน เออ
ทำไม
ผมเมินตอนไหน
คนเรามันไม่ควรทำอย่างนั้นครับ
ผมเมินตอนไหนครับ
หลายครั้งครับหลายครั้ง
ยินดีที่ได้พบคุณ
โหเจ็บอะหลายครั้งด้วย
ยินดีที่เราต้องจากยินดีที่ยังรักกันในวันที่ต้องห่างยินดีที่เข้าใจกันเสมอ
ไม่ดับอะไรอ่ะ หนึ่งหนึ่งป่ะ
ยินดีที่ยังมีรักยินดีที่ยังเสีย
ทำไมไม่มาที่เนี่ยครับ
เออทำไมมึงไม่มาเพื่อน
ถ่ายรูปให้แฟนดูก่อนมา
ต้องอยู่ที่นู่นไงคะพี่นุ่นก็ยังมีแบบมีแก๊งอยู่มีเพื่อนอยู่
เออเขาไม่สามารถคนที่ทิ้งคนที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมาตลอดได้หรอคะ
เดี๋ยวเราต้องให้เพื่อนมาเล่นมารันที่นี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แวะมาหาเพื่อนบ้าง
ถ้าผมให้ผมเอาความคิดเห็นนะผมอยากให้คุณมานะเอาตรงๆอ่ะ จริงๆครับ
อุ๊ย
จริงๆครับถ้าแบบว่า เอาพูดตรงๆอ่ะเอาคือจากใจผมนะผมอยากให้คุณมานะพวกคุณอ่ะ ให้มันเป็นเหมือนเดิมอะครับ แบบมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าสำหรับผมนะ
สรุปว่าคุณก็ยังจำเพื่อนเราได้อยู่ใช่ไหมคะถ้าคุณพูดแบบเนี้ย
เข้าใจไหมครับแม่ผมแค่บอกเขาครับก็
โทรมาทำไมวะไอ้บ้า
อืม
สำหรับความคิดผมผมอยากให้คุณมาแค่นั้นเอง มาดีกว่าครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมคือแบบไหนครับอันนี้
ฉันนั่งรอคนไม่มีใจแค่อยากชวนเธอออกไปกินข้าวเธอด่าฉันว่าไอ้ควาย
อะไรเอาง่ายอะไรที่คุณคิดอยู่ครับที่มันคิดอะไรอยู่ตอนเนี้ยคือคุณตัดไปได้เลยครับผมอะอยากให้คุณมาที่นี่
จริงครับ
แค่นั้นเองครับเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณอะ
จริงครับ คือสรุปให้ก็คือจริงๆอ่ะ คิดถึงครับแต่ว่าคือมัน ครับ นั่นแหละ หวันเจี๊ยบ เอาเรื่อง
ไม่ไม่ตันมือเอาน้องไปเก็บดิ
เพราะว่ามันก็เพราะว่ามันเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า มันก็เป็นผลดีกับคุณเหมือนกันนะมาที่เนี่ยมันก็ได้อยู่กับเพื่อนๆด้วยเหมือนกันใช่ไหม เพราะเพื่อนคุณก็พูดเองนี่ว่า เพื่อนๆน้องๆก็มาลงที่นี่กัน ส่วนใหญ่
ครับแต่ว่ายังไม่ได้มีความคิดที่จะมาไง
แต่ผมไม่รู้หรอกนะว่าทำไมคุณถึงไม่มาเหตุผลนั้นผมไม่รู้หรอกแต่แค่ผมอยากให้คุณมาแค่นั้นเองแต่คุณไม่ต้องรู้หรอกเหตุผลทำไมผมอยากให้คุณมา
อยากให้มามากไหมคะ
ครับ
อยากให้มามากแค่ไหนคะ
มากเท่าที่เขาคิดถึงเลยเพื่อนผมบอก
จริงเหรอคะ
หวานเจี๊ยบ
นั่นแหละ ผมอยากให้เขามาครับ
เกินไป อืม
ฉันนั่งรอคนไม่มีใจแค่อยากชวนเธอออกไปกินข้าว ไอ้ไอ้ หวันเจี๊ยบหวันเจี๊ยบ
ที่นู่นยังมีเพื่อนเนี่ยครับยังทิ้งเพื่อนไม่ได้
อะไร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 
แล้วทำไมไม่เอาเพื่อนที่นู่นมาเลยอะครับ แล้วที่นี่ก็เพื่อนเหมือนกัน ถูกไหมล่ะ
ใช่ที่นี่ก็เพื่อนเหมือนกันนะเอา
นั่นแหละแล้วมันอยู่ที่คุณตัดสินใจไม่ผมแค่บอกไว้เฉยผมไม่รู้
เอา ใช่
ไงว่าเหตุผลปกติ
ดีช่วยอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่แทงเราแทง
ปกติคุณจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมสองคนอะไรเงี้ย อยู่ <coughs> ด้วยกันตลอด
เดี๋ยวให้ลูกมาอยู่นี่ก่อนครับเดี๋ยวค่อย
ใช่อ่ะใช่
เห็นอยู่ด้วยกันตลอดไงที่นู่นอ่ะผมเห็นเอออยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าผมแค่แปลกใจว่าพอคนเนี้ยมาที่นี่คุณก็เลยไม่มาแค่นั้นเองผมไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรแต่แค่ ความคิดผมอยากให้คุณมาแค่นั้นเองครับมันจะได้แบบแล้วแต่คุณอ่ะ เอาง่ายคือแล้วแต่คุณอ่ะคุณตัดสินใจเองครับแต่ว่าถ้าถามผมผมอยากให้มา
แค่นี้ใช่ไหมเธอถึงจะพอใจ
เดี๋ยวให้ลูกมาอยู่ก่อนครับ ฝากเลี้ยงลูกด้วยแล้วกัน จำลูกเราได้หรือเปล่าครับ
จำได้ครับ
ชื่ออะไรครับ
มีใครถาม คำถามยากเอ้ยคำถามง่ายจังอะผมคิดว่าผมจำไม่ได้เหรอ
ใช่เหรอ ใช่คิดว่า
ไม่เขา
แล้วลูกเราชื่อ
ผมจำได้
เพื่อแปลว่าเขาลืมไปแล้วเว้ย
อะไร
ผมไม่ลืมผมไม่ลืม
ชื่ออะไรคะ
สรุปคุณไม่สรุปคุณจำเราได้ด้วยเหรอครับคุณไม่ได้ลืมเราไปนานแล้วเหรอ
ผมยังกระทืบ ก็หนึ่งนะ ว่าไง
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ริมเลว่า
ไปด้วยดิเอา ไม่มีรถเนี่ยไปด้วยดิ
รถอยู่ไอ้ดาบไปเลย
ใช่หรอมึงอยู่กับใครน่ะ
อยู่ไอ้ดาบแล้วก็คุยกับ อันนี้อยู่คุยธุระอยู่ว่าไงมีอะไร
เออใช่ส่งเจให้หน่อยเดี๋ยวไปหา
คุยกับแมรี่เจนอะ
มีรถเหรอ มาใครมาใคร
เออมีมอไซค์อยู่ไปคนเดียวไปคนเดียว
แล้วมึงจะกลับยังไงอ่ะกู
Smoking outside Mary Jane
เอา BM มาหรือเอ็กวาแซดโฟมานะ
ไม่กูมีรถอยู่เพื่อน
เนี่ยอันเนี้ยคือแม่แก่แจ้
โอเคโอเค
เอามอไซค์เนี่ย
ใช่ไหมถูกไหม
ได้ได้ได้
รถไอ้แจ็คป้า
ที่คิดอะ
ใช่เพื่อนแต่ตอนนั้นเขาไม่ยอมรับ
ไทยคานสีขาวอยู่กลางกลางใช่ไหมรถแจ็คป้า
เออขับมาเลยขับมาเลยขับมาเลย
อ๋อ MJ แม่แก่แจ้นะ
โอเคโอเค
ที่ให้เธอมองตาไว้
แล้วทำไมตอนนั้นคุณไม่ยอมรับอะครับ
เธอคงจะไม่ค่อยเก็ตเพราะว่าฉันรอกับสตาร์ไว้
อะไรนะครับ ยอมรับ
แล้ว
She got my soul
เรื่องอะไร
เรามาถามหาคุณทำไมคุณไม่ยอมรับว่าเป็นคุณ
Santa โทรมาได้
ยอมรับตอนไหนครับ
ที่เรามาหาคนชื่อไอ้ต๊อปไง
ยอมรับตอนไหน
ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะเราฝากคนอื่นถามด้วยหรือเปล่ามั้ง
ผมไม่ได้คุยกับใครนะไม่มีใครมาถามอะไรผมเลยนะผมคุณรู้ป่ะเนี่ย
ตันไม่ได้ถามเขาเหรอที่กระดาษกลางวันนั้นอะ
ตอนนั้นผมอยู่กับน้อง
เขาบอกว่าเขาใช่ไหม
ตอนนั้นผมอยู่กับน้องผมน่าจะอยู่กับน้องผมแล้วผมเหม่อมั้งหรืออะไรสักอย่างอะน้องผมเห็นน้องมาเล่าให้ฟังอะไรทั้งอย่างนี่แหละผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ได้คุยอะไรอะ
ตอนนั้นจะมาบอกว่าสวัสดีวันปีใหม่ครับ ขอให้คุณเริ่มปีใหม่ที่ดี
แล้วบทสรุปมันเป็นไงเพื่อนได้บอกปะ
ไม่ได้บอกเพื่อน
เช่นกันครับขอให้ปีใหม่มันก็ผ่านมาแล้วแหละ2 เดือนก็ ขอมีความสุขครับ แค่นั้นเอง อะไรที่ดีๆก็ควรจำไว้ครับอะไรที่ไม่ดีก็ตัดทิ้งไป แค่นั้นเองครับ
อะไรไม่ดีก็แค่ตัดทิ้งไป
คิดแต่เรื่องดีๆครับคิดเยอะๆเวลาทำอะไรอะ เวลาจะตัดสินใจอะไรก็ลองแบบ
อะไรไม่ดีก็ทิ้งไป
ปรึกษาอะไรก่อน ใช่ใช่
เช่นกันครับ โห
อะไรไม่ดีก็ตัดทิ้งไปสรุป
หน้าคุ้นคุ้น
นี่เรียกไอจีเลยเธอก็บอกว่า save ไว้ปาบอกไม่เป็นไรหรอกเธอแค่อยู่คนเดียวเลยเซนไว้แล้วเธอจะคิดถึงเซนไหม ที่ไทยไม่มีคนคอยมาด่า Yeah, very good, very good.
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
สบายดีครับก็อยู่ที่นี่ยาวๆครับ
ไม่กลับไปที่นู่นแล้วเหรอครับ
สนุกดี อืมกลับไหมล่ะครับอยู่ที่เพื่อนผมอะ นานกลับไหมก็มีบ้างที่แบบว่าเข้าไปอะไรเงี้ยแบบเข้าไปหาน้องๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
<coughs> นานๆทีเดือนละครั้งอะไรเงี้ย ล่าสุดไปก็ประมาณเดือนที่แล้ว
ครั้งที่แล้วที่คุณไป คุณยิงเราตกรถอยู่เลยใช่ไหมครั้งนั้นหรือเปล่า
หืมยิงตอนไหน
ที่เลเบล
อืมไม่มีปืนครับผมไม่มีปืนหรอก
ใช่เหรอแต่คุณตีบอกสี่ติดพร้อมที่ตอนอยู่กับเรานะ
เอ้า จำผิดคนเอ้าจำผิดคน
ไม่ผิดครับไม่ผิดครับตอนเขาตีมีด
ไม่ ผมไม่มีกระสุนครับผมไม่มีกระสุนผมไม่มีกระสุน
ผมก็อยู่ครับ ตอนเขาตีมีดผมก็อยู่ครับตอนเขาตีไม้ผมก็อยู่ตอนเขาตีปืนบอกสิเอ้ยปืนบอกสี่ติดครั้งแรกผมก็อยู่ข้างๆเขาครับ
อะไร
ผมไม่มีกระสุนน่าผมอาจจะไปจริงคุณอาจจะเห็นผมจี้แต่ผมอาจจะไม่ได้ยิงก็ได้อาจจะเป็นคนในแก๊งผมหรือเปล่าแซวอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
คืออยู่ข้างๆทุกเวลา
คุณครับเพราะว่าคนนี้พาเราไปเราก็เจอคุณพอดี
ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็อยู่ด้วยทุกเวลา
จำได้อยู่แล้วครับ
ยินดีที่ยัง
คุณไม่เหมือนใคร
ยินดีที่ยังรักกันในวันที่ต้องห่างยินดีที่เข้าใจกันเสมอ
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ
คิดว่าเราเป็นคนสำคัญ
แต่ความจริงมันทำไม
แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น
แต่ความจริง
เขาก็แค่คนทั่วไป
พี่เป็นไงบ้างพี่ไปไม่ลากันเลยนะ
คุยจบแล้วไงต่อ
คุยจบก็ลบทิ้งเขาบ่ได้เสียดาย
พี่กาละแม
เอามาเก็บเอามาอื่น
คุยจบก็ลบ ทิ้ง
อ่านไปยิ้มไป
กลับมาได้บ่อ้ายบ่อยากอยู
ดับคิดถึงพี่ไหม
่คนเดียว
คิดถึงพี่ไหม
คิดถึง
แต่
ฮัลโหล
แต่
พี่ฝาก
น้องเลิฟ
ว่า
เลี้ยงลูกพี่ด้วยนะลูกพี่
อยู่ไหน
เป็นคนเก่งละ
มา
อยู่ไหนน้องเลิฟ
ดูมีปากสลามสีดำละมีไม้บวกสามด้วยเป็นไงโด
เก่งมากแล้วคุณมีอะไรแล้วบ้างอ่ะ
เนี่ยมาหาพี่น่ะ พี่อยู่กับเจสเนี่ย
ก็มีเหมือนกัน
ไม่มีครับไม่มี
เดี๋ยวพี่ส่งจีให้
เขามี M9 ละ
หมัดเปล่าหมัดเปล่า
มีไอ้นี่มีธุระด่วนจะตีกับคนเนี่ย
ชอบโกหกนะ
หมัดเปล่า
โอเคเดี๋ยวพี่ส่งจีให้
แล้วอ้าวแล้วให้ลูกคุณมาแล้วทำไมคุณไม่มาด้วยอะ
ยังครับที่นู่นกำลังมันเลยครับแก๊งหญิงสามแก๊ง
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
งานนัวนัวฮึมฮึม
โอเคครับก็นั่นแหละ มีเป้าหมายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยว
เอา
ใช่ครับมีเป้าหมายเหรอครับ
เดี๋ยวคนรู้จงรู้ใจก่อน
ได้ครับได้
อะไรอ่ะ
ฮึมฮึมอะฮึมฮึมอะเยอะ
นั่นแหละครับก็ <coughs> ตัดสินใจอะไรไว้ก็ทำไม่ได้แล้วนะครับโอเคไหม สู้ๆสู้ๆผมก็ทำได้อยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
ไปไหนดาวเดี๋ยวค่อยไป
ชิล
คำพูดนี้เหมือนที่เราเคยบอกคุณเลยคุณจำได้ไหม
เพื่อนเดี๋ยว ไอ้นี่มา
ทำได้ครับ
ตอนนั้นคุณบอกเราว่าคุณจะแบบ มีแก๊งมีเพื่อนใช่ไหมเราก็เลยบอกคุณว่าขอให้คุณ ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
พี่เบลโลเป็นไงบ้างพี่
พี่ไม่สบายเลยช่วยเลย
เป็นไงบ้าง
ก็ค่อนข้างที่จะ100%แล้วครับ
ชีวิตพี่มันรันทดเลยดิต้องขึ้นอาวุธใหม่
ทำไมอ่ะ
ก็ดีครับดีเพราะว่า
ไม่เป็นไรหรอกนะหนูก็ช่วงนี้ก็
ได้กลับมาเจอ
ชีวิตพี่มีละทำไม
กระหล่ำปีทุกวัน
น้องๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆอยู่ด้วยพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ย
อุ้ย หนูเพิ่งได้ปักหลังเมื่อวานเอง
อืมครับ
เพราะว่าบางคนน้องๆผมก็ไม่ได้เจอกันเป็นปีครับต่างคนต่าง สถานที่อ่ะแล้วมารวมกันที่นี่ก็เป็นสิ่งเดียวที่ผมตั้งใจไว้นั่นแหละ ที่ผมแบบ อยากอยู่
Blue blue in the blood อะ blue in the blood อะ yeah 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 yeah
นั่นแหละ เหมือนกันครับเหมือน
what's up what's up bro
กันคุณก็อยู่นู่นก็มีเพื่อนมีอะไรผมเข้าใจก็นั่นแหละทำตามสิ่งที่ตัวเองตั้งไว้แล้วกันครับ
โคตรหล่อ
สู้ๆครับ
ครับผมก็ฝากเพื่อนๆที่นี่ด้วยนะครับอยากกระทืบเขานะ
ผมอ่ะผมจะกระทืบเรื่องอะไรอ่ะ
เห็นลูกเราไปบอกว่า
ใช่ หล่อด้วย
โสดไหม
โสด
เห็นคนผมแดงตอนนั้น
ที่พูดไปแต่อาจจะขำแต่ก็
นี่ไง
แต่ว่า
อย่าลังกันไว้
นะครับคุณเบลโล
นี่
ได้โปรดเธออย่าทำร้ายอยากลบรูปเธอแต่มือฉันดันไว้
พี่แนะนำเพื่อนเอ้ยน้องพี่ให้รู้จักทากะ เขาชื่อ
ไม่รู้ว่าใช่คุณหรือเปล่าแล้ว
กัปตัน
ชื่ออะไรนะครับ
ก็
อาริกาโต
ชื่อ
เขาแทง
โกไซม
กัปตัน
ไล่แทงลูกอะไรอย่าง
อ๋อ
าอาริกา
เงี้ย
ครับสวัสดีครับ
โต
รู้จักไหมหรือว่าไม่รู้จัก พี่ไปแนะนำเขา
อยากแต่หมามุ้ยอะครับ
น่ามีอะไรแล้วมั้งครับน่าจะจบไปแล้วมั้ง
เขาเป็นน้องพี่ที่นู่นไงกัปตันนี่น้องพี่ต่างประเทศ
จริงๆ
คุณยัง
เหมือนกัน
แล้ว
จำลูกเราได้ใช่ไหม
เขาชื่อใช่เขาชื่อทากะ
เออ
จำได้ครับจำได้
ว่าไง
อ๋อ หนูรู้จักแต่โชคชิบฉะ
อืมโอเคครับ
ไปมาละ
ใช่เหรอ
ถูก
นั่นแหละครับก็
ก็เหมือนกันแล้วผมรู้จักแต่หมามุ้ย
ได้ครับถ้ามาแบบว่าผมดูแลได้อยู่แล้ว
อะไร
ก็ถูกอยู่
ผมชิว
แล้วสรุป
ชื่อหนูมันไม่ได้สำคัญอยู่แล้วใช่ไหมพี่
คุณจำเราได้เหรอ
เอ้าคือรู้จักกันเหรอหรืออะไร
เขาบอกว่าไปแล้วเขาบอกว่า
ๆอะไรนะครับ
เคยเจอกันเหรอ
คุณจำเราได้เหรอ
เลิกงานแล้วเมื่อกี้
อะไรนะครับ
เคยเจอกันเหรอ
ถ้าจำไม่ได้ผมจะตอบคุณได้เหรอ
ไม่เคยเจอนะครับกับตันอะเจอแต่หมามุ้ย
มีเลิกงานอยู่เหรอ
แล้วเราชื่ออะไรครับ
ใครคือหมามุ้ยอ่ะ
ชื่ออะไรมันไม่สำคัญหรอกครับแต่ผมสำคัญตรงที่ว่าผมจำได้ทุกอย่าง
นี่ไงเขาน้องพี่เขาอยู่นมผงที่นู่น
นายชื่อทากะเหรอ
ถ้าผมจำไม่ได้ผมจะตอบคุณได้เหรอบางเรื่องอะ
อะไรนะครับ
นายชื่อทากะเหรอ
ทุกๆเรื่องอะ
ใช่ครับใช่
เอาดีโยกเกียร์เลยเหรอ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เกียร์เหรอ
ใครโยกเกียร์ครับพี่เมื่อกี้
เขาเข้าเกียร์อะไรเมื่อกี้เกียร์หกอะ เอาดี
น้องพี่ชื่อกัปตันนะกัปตันอายุเท่าไหร่นะ
เหมือนกันครับคุณ
น่าจะ เท่าไหร่22ป่ะ
20
เออ20
คุณนี่ชอบพูดแบบ
ผมอายุ
เนี่ย
พูดไม่ตรงเหมือนเดิม
15ครับ
เขาอยู่ UF นี่เขาอยู่นมผงที่นู่นไง
เลยนะครับแบบว่าต้องแบบว่าอ้อมไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
แก่ นะเนี่ย
ไม่มันเป็นสิ่งที่คำถามแบบ
เนี่ยรู้จักกันไว้เผื่อแบบ
อะไรนะครับ
รู้อยู่แล้วอะครับผมก็ไม่ควรตอบหรือเปล่า
สนิทกัน
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวไว้
สุดท้ายแล้วชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อยากเล่นจัก
เจอกัน
มันก็
เกยอร์
ใหม่ก็ได้ครับถ้ามีโอกาส
ตอบได้อยู่แล้วอะ
เอาไปไหนเนี่ย
ถูกปะล่ะไม่งั้นผมจะตอบสิ่งที่ผ่านมาได้ไงความทรงจำที่ผ่านมาถ
พี่อุตส่าห์พามารู้จัก หลู่อไหมน้องพี่อ่ะ
กปะถ้าจำไม่ได้อะ
อือฮึ
อุ้ยอะไรคือหล่อ
นี่ไงน้องพี่อะหล่อปะ
แล้ว มีอยู่ 50,000 ขึ้นบันได
น้องน้องพี่ออกจะหล่อเนี่ย
คุณน้าคุณมีชิ้นส่วน
ขั้นอะไร
ลูกเราก็มาตามหาคุณอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่รู้เขาเจอคุณหรือยังคุณเจอเขาหรือยังอ่ะ
ขายผมไหมครับใช่ไหมชิ้นส่วนจากคุณนะ
มัน
โอ้โห
เขาไปตามหาคนในผับอะตอนนั้นอะ
คืออะไรคือจะขึ้นเฮเว่นแต่มี50,000 คืออะไร ไว้ก่อนเลยนะคุณน้า
เขาเป็นเพื่อนพี่เหรอ
ไม่เจอครับไม่ได้เจอตามหาผมที่ผับทำไมอะ
แค่คือคุณโชคก็ไปมาแล้ว คุณโชคคุณเล่าประสบการณ์อะไร
ผมไม่ได้อยู่ผับนะ
อืม
เนี่ย
นานแล้วอะครับ
มีรูป
ไม่
ตั้งแต่
ไหมคุณน้าคุณเอา
ผมก็อยู
ตอ่นนี้คุณมาที่นี่แรกๆเลย
รูปไหม
ผมก็อยู่
อะ
ประสบการณ์สาม
เนี่ยผมไปกับ
สองเดือนแล้วอะ
รุมหนึ่ง
เอสตีมา
ก่อนปีใหม่อีกอะ
คุณ
ลูกเราไปถามว่า
ดูไหมประสบการณ์สามรุมหนึ่งของเพื่อนผมอะ
พี่รู้จัก
อะไร
อุ้ยเขามีแฟน
ประสบการณ์สามรุมหนึ่งที่เพื่อนผมเจอมา
พ่อหนูไหม
ไม่รู้เดาเอา
คุณอยากเห็นรูปไหมเอาแค่นี้
แล้วเพื่อนคุณก็ถามว่าใคร
อะไร
กลัวโดนแฟน
ไหน
และลูกเราก็บอ
ฉัน
รูปไหน
กว่า ไอ้ต๊อบ
เออหนูกลัว
เบอร์ผม72629คุณอย่าโพสต์ทวิตนะเว้ย
ไม่
ไม่พูด 72อะไรนะ
หนูไม่ถึงขั้น
อ๋อ ไม่เจอหรอกครับถ้าไปผับอะผมไม่ได้อยู่ผับ
72629
ไม่เอา
ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่แล้ว
เราเมื่อกี้ข้างล่างได้ยินเสียงไหมครับ
เดี๋ยวหนูไป
คืออะไรครับ
ติดหนูไม่ได้
หนูยังไม่อยากไป
อ๋อพอดีเราไปกินข้าวกับพวกพี่ไอติมมาครับ
มังงึกมังงึกอง
คุณ
ไป
อง
เห็นคุณอาจจะเข้าใจผิดแต่ผมบอกผมอธิบายก่อนว่ารูปที่คุณเห็นเนี่ยมันคือการ
รีหัวมาแล้วก็ อยู่ตรงนั้นเมื่อกี้คุยเรื่องร้องเพลง
ก็มันเคย
นวด
กันอะไรอย่างเงี้ย
มีคน
แผนไทย
ว่าจะแบบอาจจะมาแบบ
อยู่แล้วแล้วก็ไม่มีที่ว่างให้ใคร
ไหน
นู่นนี่นั่นรับงานร้องเพลงแล้วก็
อยู่
ได้ยินเสียงใครไม่รู้พูดว่าประมาณว่า
ถือว่าคุณเข้าใจตรงกันนะว่านวดแผนไทย
ข้างล่างได้ยินเสียงพี่ด้วยเหรอได้ยินเสียงพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไร
การนวดก้านคอ
ไม่ไม่เราหมายถึงว่าเราอะไปคุยธุระมาแล้วเราอะเผื่อได้ยิน
ไม่เอาอ่ะ ชื่อแล้ว
อ๋อจัด
เฉย
สาวเยอะอะ
กระดูกอันนี้คือจัดกระดูก
อ๋อ
ใช่คือจัดกระดูกไง
กลัว
ๆคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นถูกไหมล่ะ
ดังกรุบกรุบอะใช่คือจัดกระดูก
ผมไปเก็บตังค์มาครับผมเป็นหุ้นส่วนเนี่ยที่ผับนั้นอะ
ใช่ไหมโชค <laughs> โชคจัดกระดูกมาใช่ปะ
อะไรอ่ะจัดสตรงแดวเลยอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรนะครับ
อ๋อคุณเป็นหุ้นส่วนใช่ไหม
ใช่ครับเวลาวันเปิดศุกร์
เอาอ่ะ
เอาโดนจัดกระดูก
เสาร์อาทิตย์อะที่ผับ
อุ้ย
ครับ
ผมก็จะไปตลอดแหละ
ชื่อเนี้ยชื่อฟิล์มอะไรเนี่ย
ไปเก็บเงินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีสาวเรียกเยอะเหมือนกัน
ตอนแรกกระดูก
อ๋อครับครับ
เบ้ใช่ปะตอนแรกอะตอนแรกกระดูกเบ้
ใช่
กระดูกคดเว้ยตอนนี้กระดูกตรงจัดเลยตอนไปจับ
ใช่ปะ กระดูกเบ้ ตอนแรกกระดูกเบ้ไหน
ไม่ก็แค่แบบ
น่าจะไม่ใช่คุณใช่ไหมล่ะอาจจะ
เบ้ซ้ายหรือเบ้
อันนี้ตรงเลยเหรอ
อ๋ออาจจะเป็นแต่ว่าคุณไปเก็บแค่แบบ
รออะไรอ่ะตอนนวด
อ่ะเดินยังไงโชคตอนออกกำลังเดินยังไง
แค่ไปเก็บค่าเช่าถูกไหมแบบไปเก็บค่า
น่ากลัว
นี่เดินให้ดูนะเดินออกร้านเลย
เปอร์เซ็นต์อะใช่ไหม
เดาเอากลัว
ใช่ครับผมถ่ายไปทุกอาทิตย์อยู่แล้วต้องไปเก็บเงินครับ
ไม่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 
มานี่ดิเอา
อ๋อโอเคครับโอเค
ทากะเองรักเดียวใจเดียวใช่ไหมน้อง
ช่วงนี้เพลงใหม่ๆอัปเดตเยอะนะครับ
เดี๋ยวเราไปดัดกระดูกกันน้องชอย
เออ
เพลงใหม่ๆหมายถึงอะไรครับ
ช่วยไม่ดักกระดูกเลย
หมายถึงว่าคุณฟังเพลงอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้เพลงแบบมัน
เองรักเดียวใจเดียวใช่ไหม
แล้ว
อัปเดตไปเยอะแล้วไง
รักเดียวใจเดียวใช่ไหมน้องพี่มันรักเดียวใจเดียวอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อคุณจะบอกว่าคุณ
เองอะ
เดียวใจเดียว
ร้องเพลงใหม่ๆแล้วใช่ไหม
ไม่ก็หมายถึงเองไง
ร้องเพลงเป็นแล้ว เพลงใหม่
ตอนนี้
ไม่ครับเราหมายถึงว่าคุณอะฟังเพลงอะไรอยู่อะไรเงี้ยอยากรู้
เองโสดใช่ไหมล่ะตอนเนี้ยโสดไหม
มีแฟนก็มีครับก็จะได้ใช้
เฉยๆครับ
อ๋อ
คำว่าแฟน
ๆผมเหรอ ฟังพวก
ใช่แล้ว
แต่ถ้าไม่ใช่แฟนอะมีหลายคนเหรอ
ไอ้เนี่ยครับไก่ตาฟางพวกดาวพวก
ก็มีคนเดียวเหมือนกันครับ
อ๋อ
ดาววีไว้เบิ่งครับ
ตับทุลีดินอะตับทุลีดินอะไร
เห็นไหมพี่บอกแล้ว
อันนี้มันใหม่
เงี้ยครับ
กัปตัน
ล่าสุดเลยใช่ไหม
เนี่ย
ไม่ก็ช่วงนี้ไงช่วงนี้ฟัง
ไม่มัน
เขาไม่ได้มีเมีย
อะช่วงนี้ฟังอยู่
ใช่ครับ
ตับทุลีดินอะ
อยากรู้ด้วยไง
มีให้เพียงดินน้อยแต่ให้ไปเกินร้อยไม่มีเงินต
ลองถามกัน
เอา
า
ไม่กล้าคุยพี่เดียว
งี้คือแฟนมันกลับแล้วหรือว่ายังไง
โชว์ไป พี่แมรี่เจน
ไหนขอร้องร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เอาไง
ไม่ลองจีบเขาหน่อยเหรอ
ไม่เอา
ร้องไม่เป็นครับฟังเป็นอย่างเดียว
อุ้ยต่อจากนี้คือมันจะไม่มีใครได้หัวใจหนูแล้ว
ผมร้องเพลงเป็นที่ไหนคุณก็รู้
ใช่เหรอแล้วใครคลองอยู่หัวใจ
โล่ผมไปแล้วนะคุณเมโล
ร้องเป็น
โอเคโอเคโอ
โลกมันจะ
สิ
เคน้องชายพี่
จำทุกชีวิตตั้งแต่วันแรกที่พบกันเลยไอ้คนที่บอกว่าดีตอนนี้เธอพบยังส่งปัญหาอยู่ไหนวะเพื่อน ที่ผมพูดไปไม่อาจเชื่อ เรื่องเราคงขาดเรื่องความรักของเราเป็นฉากเรื่องที่มีความสุขอยู่แล้วนี่ฉันได้ยินมาจากปากเพื่อนอย่าอู้หู
ฟังฟังครับฟังก็ฟังเยอะอยู่ครับแต่จำชื่อเพลงไม่ได้
แล้วไม่ จีบเขาหน่อยเหรอลองจีบดูไหม
ไม่เอาอ่ะหนูจีบหนูไม่เป็นไม่จีบแล้ว
เคยฟังไอ้นี่ปะที่มันร้องว่าเธอมีความสุขอยู่แล้วนี่ฉันได้ยินมา
แล้วถ้าเขาไม่จีบอ่ะ
คือหนูเคยพยายามแล้วครั้งหนึ่ง
จากปากเพื่อนนะอู้หูเจี๊ยบเจี๊ยบ
จากนี้หนูจะไม่มีวันพยายามอีกต่อไป
ดับเป็นไรอะดับ
ไม่แล้ว ถ้าน้องพี่เขาไม่จีบอ่ะได้ไหม
เฮ้ยเขาไม่จีบหนูอยู่แล้ว
ไม่แล้วถ้าสมมติเขาไม่จีบล่ะ
เขาไม่จีบอยู่แล้ว
นี่คนเลี้ยงดับเหนื่อยไหมครับเนี่ย
เอาก็ถ้าเขามาจีบจีบได้ไหม
เขาไม่จีบอยู่แล้วมันไม่มีท่าเลยนะไม่จีบอยู่แล้ว
ปกติครับ อยู่ในแก๊งผมมันก็ปกติอยู่แล้ว
ไม่ก็ถ้าเขามาจีบแบบสมมติเขามาจีบเนี่ยได้ไหม
แล้วเขาไม่จีบอยู่แล้ว ถ้าเขามาจีบหนูนะคือหนูลงพนันเลยหนูให้พี่ 200,000เลยแต่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
หนูมีแม่ เลี้ยง แม่เลี้ยงไม่เหนื่อย
ใช่เหรอ
แม่บอก
เออ
อ๋อเหรอ
เออแม่เลี้ยงไม่เหนื่อย
แม่ใจดีไหม
ทากะ เขาพี่ถามเขาว่าเมื่อกี้พี่ถามเขาว่า
แม่ไม่อยู่
ถ้าเองไปจีบเนี่ย พี่ถามเขาว่าถ้าเขามา
อันนี้ก็คือ
ทากะมาจีบเขาเนี่ย
แม่ แม่บอกว่าไม่อยู่
มี
ได้ไหมเขาบอกว่าเขาไม่มาจีบหนูหรอกถ้าจีบหนูหนูให้
มีตีอยู่เหรอครับใช่ไหม หรือไง
ตียังไม่ตีครับแต่ว่ามีแก๊งหญิงแบบว่า
200,000เลย เอางี้เองไปจีบแล้วแบ่งกับพี่คนละแสนได้ไหมได้ไหม
ที่มาใหม่อะสองแก๊ง 40 40 อะไรเงี้ยแก๊งเราก็ขึ้นเทียโกแล้ว
ได้ไหม ไม่เองมาจีบเขาแบบแล้วก็แบ่งตังค์คนละแสนได้ไหมเขาให้ 200,000ถ้าเองไปจีบเขา
อ๋อ
ใช่
ใช่
น่าจะเป็นงานนัวอยู่
ได้ไหมแป๊บเดียวสัก 5 นาที
เขาเพิ่งมา
แบ่งกันคนละแสนได้ไหม
โอ้พี่เมโลผู้ชายตังค์เขาก็เขาก็มา
อาวุธเขาเร็วมากต้องแบบรีบไอ้นี้ไงครับ
พี่เป๋า 692
อนาคตก็อาจจะได้เล่นอยู่แล้ว
โน ไม่ได้มันไม่ใช่การจีบแบบจริงใจ
อ๋อ โอเคครับ
แล้วคุณนะ
ไม่ได้
โอเค
เมื่อวานมี
ไม่ได้อัน
ไม่เป็นไร
story
นั้น
ไม่ได้
ใช่ไหม
มันเป็นการ
ก็ไม่ได้
เราเข้ามาอยู่
เตรียมมันเป็นการเตรียม
ใช่ครับตีกับแก๊งที่กากที่สุดในนี้ครับ
โอเคไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไร
โห
ไม่ใช่กากหรอกจะพูดว่าโหดที่สุด
ชิว
รองจากพวกผมอะ แต่ตีเหมือนตีกับแก๊งที่กากที่สุดการตีนะแต่เขาโหดโหดรองจากพวกผมนะ เพราะเอาพูดตรงก็หัวเมืองนั่นแหละ
ก็คือมันกากพูดตรงๆคือมันกากครับ
ก็คือหัวเมืองนั่นแหละครับแต่ว่ากะโดนไป350 0
อืมแต่ ใช่เหรอ แล้วดราฟได้บัฟไหมดราฟ
ไม่เป็นไรน้องพี่เขาน่าจะไม่ว่างอยู่ช่วงนี้
ผมบับว่าผม
ดีแล้ว
มีไก่
ฮะ ไก่อะไรครับ ไก่อะไรเหรอ
ไก่มาได้มับหรือเปล่าคะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าไก่ใช่พี่เมโล
อันนี้เป้าหมายเราก็คือรอตีใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมก็ใช่นะแล้วเราก็คงอยู่ที่นู่นนะคนเรื่อยๆแบบ แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่ค่ะพี่นุ่นมันเบื่อเบื่อแล้ว
แล้วลูกคุณก็มานี่เหรอ
อืมน่าจะมาครับมา
โอเคครับ
ครับ
ว่ายังคิดถึง ว่ายังคิดถึ
พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ง
ดูว้าวุ่น
สิเหรอ
อยากจะ
ว้าวุ่นเนาะตรงเนี้ย
อ๋ออ๋อนี่
รู้ เราอยู่ด้วยกัน
พี่เมโล
ฮะ
กับตันอะไปเรียนร้องเพลงมาคอร์สหนึ่งให้กับตันร้องให้ฟังไหม
เอางี้นะพี่ ไปกระลาด
ใช่เหรอไหน
สี่กลาง
ใช่ใช่
ก่อนนะเดี๋ยวมันจะลดลบ
ไหนครับตันลองดิร้องเพลงอ่ะ
ไปนี่อ่ะไปกระลาดนะครับเก็บรถกัน เดี๋ยวเข้ามาเหมือนในนี่
ไปเปลี่ยนชุด
พี่แมรี่เจน
อืม
ซ่อมรถไปหนึ่งซ่อมไม่ได้แล้วมา
ใช่เหรอมันไปด้วย
มาดิ
อ๋ออะไรคนอ่ะ มีคนไปไหนอะ
เอากัปตันไปไหนเนี่ยเอา เอาไปไหนอะเอาคืออะไร